สวัสดีจ้ายายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วจ้าวันนี้วันศุกร์ ใกล้จะถึงพรุ่งนี้เป็นวันหยุดศุกร์สัปดาห์เนาะ ก็ยังไงก็ขอให้พี่น้องทุกคนพี่น้องบางปะโอนเองเอ่อไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องรุ่น แฟนคลับทุกคนและก็ไม่แฟนคลับทุกคนก็ขอให้สุขๆทุกวันและขอให้สวยวันสวยคืนนะคะ วันนี้ยายเพ็ญพาสวยก็มาเอาขอวันนี้ขอมาเอาใจคนเป็นสิวเบิ้งพี่น้องจ๋าเองพูดถึงคนผิวแห้ง ผิวมันก็ยายเพ็ญก็ไม่ค่อยพูดถึงเนาะ ผิวแห้งนี่พูดถึงมากเลยแหละแต่วันนี้ขอก็ขอพูดกับคนที่เป็นสิวเบิ้ง พี่น้องจ๋าวันนี้เองมาทำครีมสูตรฟื้นฟูและซ่อมแซมผิวที่เกิดจากการอักเสบไม่ว่าจากการอักเสบจากการเป็นสิวหรืออักเสบจากการถูกแสงแดดหรืออะไรก็ช่างพี่น้องจ๋าเองมาทำครีมวันนี้นะคะตัวแรกก็ไม่มีอะไรมากมายจ้า เองมาเร็วๆกันเลยเนาะวันนี้เนาะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจ้ะพี่น้องจ๋าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีสรรพคุณโดดเด่น ครอบคลุมจักรวาลอยู่แล้ว ช่วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ปกป้องผิวจากแสงแดดลมฝุ่นละอองได้หมดพี่น้อง แล้วก็ฟื้นฟู เซลล์ผิว และ ทำให้ผิวกระจ่างใสดา ซ่อมแซมผิวด้วยพี่น้องเห็นไหมคะนี่คือสรรพคุณของ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มีวุ้นโมไปพี่น้องแต่ว่าเองเอาคร่าวๆมากมายแต่วันนี้จะเป็นเอาแค่ครึ่งช้อนชานะคะครึ่งช้อนชาเด้อไม่ต้องมากพี่น้องจ๋าเพราะมันจะได้ไม่มันมากนะคะครึ่งช้อนชาเด้อค่ะ นี่พี่น้องแค่นี้พอ อืมนะคะ เห็นไหมครับพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ สบายๆเนาะไม่ต้องไปมีตัวครีมหลายตัวพี่น้องแค่ แค่สามตัวก็พอตัวที่สองโอ้ยสี่ตัวที่พี่น้องโทษทียังเป็นลืมอันหนึ่งลืมนี่ ลืมได้ไงจ๊ะ นี่ ขอโทษค่ะลืมเอามาตั้งได้ไงนี่ พี่น้องจ๋าตัวที่สองตัวสำคัญมากค่ะพี่น้องจ๋าโทษทีโทษทีไม่เอาได้เอามาตั้งได้ไงเนี่ย น้ำมันละหุงค่ะพี่น้องจ๋านี่น้ำมันละหุง ซื้อได้จากไหนคะพี่น้องจ๋าก็ซื้อตามร้านค้าร้านที่เกี่ยวกับสุขภาพก็มีบ้านเองมุนโมพี่น้องบิ๊กซุงบิ๊กซีอะไรบ้านเองยิ่งหาง่าย นะคะต่างประเทศก็หาตามร้านอ่าเฮนเซคือร้านสุขภาพร้านไลฟ์อะไรพวกนี้นะคะ สรรพคุณของเขาพี่น้องเหมาะมากสำหรับคนที่มีผิวอักเสบ เพราะเขามีสารตัวหนึ่งที่ไปต่อต้านการอักเสบของการเกิดสิวหรือผิวที่เกิดจากทำให้มีน้ำมันอะไรนะที่มันมาสิว วุ่นวายมากในในกระดาษอีกนะพี่น้องในกระผิวอีกนี่นะเขามีสารตัวนี้เขามีวิตามินและแร่ธาตุมากมาย เหมาะมากพี่น้องเขาไปต่อต้านเลยไอ้พวกแบคทีเรียทั้งหลายเหล่น่ะคือตัวนี้เอาตัวนี้ หนึ่งช้อนชานะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งช้อนชาเด้อ พี่น้องจ๋าเปิดดีๆเด้อเขาไม่มีไอ้ตัวไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ไม่ให้มันหกมากนะพี่น้องอันนี้หนึ่งช้อนชาเด้อพี่น้องจ๋า น้ำมันละหุ่งนะมันข้นๆพี่น้องนี่ไม่ต้องเต็มก็ได้พี่น้องจ๋าเนี่ย โทษทีนะคะวางขออนุญาตวาง นั่นแหละพี่น้องดีมากน้ำมันละหุ่งแล้วแถมไปมักผมได้ดีมากเลยนะอย่าพอย่าเพนผมแข็งโป๊กนี่จะเอาไปมักนี่แต่มันได้ทั้งผมได้ทั้งผิวหน้าคน สรรพคุณของเขาสุดยอดค่ะ อ้าวตัวที่สามจ้าขาดไม่ได้เลยค่ะ ว่านหางจระเข้หรืออะโลเวราเจลพี่น้องจ๋าช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดการอักเสบของแดด อะไรก็ช่างพี่น้องแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำบนใบหน้า ค่อยๆลดพี่น้องแล้วก็ ทำให้โคกไอให้ผิวชุ่มชื้นดาตัวนี้เองต้องอะไรก็ช่างเองต้องมีความชุ่มชื้นชุ่มชื้นให้แก่ผิวดาจะได้ซึมเข้าไปพี่น้อง ตัวนี้นะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งช้อนชาค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ นี่หนึ่งช้อนชา โอ้ยวางนี่เด้อ น้องเอ้ยมือข้างนี้นะพูดแล้วพูดอีกขอโทษนะคะขออย่าเป็นไม่ไม่แข็งแรงอย่างที่บอกเลยค่ะ นี่พี่น้อง แล้วตัวสุดท้ายอะไรรู้ไหมเอ่ย เหมือนเดิมค่ะ น้ำมันวิตามินอีพอเองทำครีมอะไรพี่น้องส่วนใหญ่น่ะใส่น้ำมันวิตามินอีไปดา พี่น้องก็ไปอ่านดูว่าอะไรก็วิตามินอีวิตามินอีเองต้องใส่ไปดานิดนึงเพราะว่าอะไรวิตามินอีเนี่ยนะคะพี่น้องคะคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแล้วก็ยืดครีม ให้อายุยาวนานแถมไม่เขามีสารของเขาที่ในตัวของเขาเองเนี่ยในตัวของเขาเนี่ย เหมือนเป็นเหมือนสารกันบูดน่ะในตัวของเขาก็ทำให้ไม่ครีมไม่เสีย นะคะแล้วก็กระจ่างใสผิวกระจ่างใสบริษัทเครื่องสำอางเวชภัณฑ์อะไรก็จะเข้าเอาไปผสมหมดเลยอันนี้ อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วพี่น้องเอิญเนี่ยนะ แล้วพี่น้องอย่าลืมด้วยค่ะถ้าเกิดไม่ทำตัวนี้ก็เอาไปผสมครีมตัวอื่นได้ก็ได้ได้ครีมใหม่จะได้ไม่ต้องไปเอาวางไว้เฉยๆพี่น้อง ได้ตัวนี้ มันดีมากตรงนี้เองนี่นะเห็นไหมเย็บเป็นก็ทำไปไปมันจะหมดแล้ว พี่น้องจ๋าไอ้น้ำมันวิตามินอีครึ่งช้อนชาแค่นั้นนะคะพี่น้องจ๋าอย่าไปหลายมันเพราะมันข้น มองเห็นได้นี่นี่พี่น้อง มีแต่งามๆมีแต่เมาะๆวันนี้ขอพูดใช้คำว่ามีแต่ของซุกๆเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยอ่ะโทษทีค่ะ มีแต่ของซุกๆพี่น้องแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะพี่น้องจ๋านี่ เหมาะพอดีพี่น้องจ๋าแต่ยายเพ็ญต้องคนนานนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของยายเพ็ญน่ะมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นไขแล้ว อิงก็เลยต้องคนนิดหนึ่ง เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเองเอาไปละลายกับไอ้ไมโครเวฟหรือน้ำร้อนนะตัวน้ำมันวิตามินอีที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวน่ะมันจะหายไปไม่ใช่หายหรอกมันเสื่อมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องบางบางบางตัวเองก็ต้องไปละลายเนาะเองก็ไม่ได้แต่ตัวนี้ยายเพ็ญไม่ต้อง แต่ว่าใช้เวลาคนนิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นไขก็ต้องพยายามคนให้เข้ากัน อื เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเกิดการอักเสบของผิวของสิวแบคทีเรียพี่น้องบางที่ก็ไม่จำเป็นต้องไอแบบสิวก็ได้บางทีบางที่เองไปเเดินผ่านแดดมาบางที่นั่งตักไอทำงานเนาะบางทีแดดมันก็เปรี้ยงมันก็นาศูนย์แล้วก็อักเสบ ทำให้ผิวหน้าเองอักเสบก็ใช้ตัวนี้อย่างดีเลยค่ะ สูตรนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยแล้วก็ครีมก็สวยสวยนุ่ม นี่ พอดีเป๊ะพี่น้องความครีมความข้นพอดีเป๊ะสูตรนี้นะคะเป๊ะเลยค่ะ เห็นไหมคะ พี่น้อง แต่ถ้าเกิดได้เป็นไอ้น้ำมันที่มันใสแล้วมันจะคนได้เร็วนิดหนึ่งด้วยพี่น้องจ๋านี่เห็นไหมคะเดี๋ยวเป็นขออนุญาตทาที่ ที่มือด้วยค่ะที่แขนด้วยค่ะนี่ เห็นไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นไอ้ไขแล้วนะพี่น้องเองต้องไขไอ้คนให้มันนานนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นก้อนๆของไขของน้ำมันมะพร้าวพี่น้องจ๋า พี่น้องเออนี่ชุ่ม แล้วก็จักพักหนึ่งก็จะหนืดสูตรยายเพ็ญนะต้องหนืดอย่างเดียวพี่น้อง หนืดหนืดแล้วความชุ่มมันมีแล้วก็ชะลอวัยให้เองดาแรงตีนแรงตีนกาก็ไม่ค่อยขึ้น เนี่ยพี่น้องจ๋าชุ่มเห็นไหมคะ ทาด้วยพี่น้องดูเนี่ยขยันทาขยันปุ๊เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเองนวดหนานวดอะไรนะเนี่ยแค่นี้ก็พอพี่น้องแล้วก็เอาจนหมดเลยนวดมันจะแห้ง พอแห้งเลยเองก็มาทาใหม่ มันไม่ชุ่มก็ให้มันรู้ไปพี่น้องมันไม่ดีก็ให้มันรู้ไปใช่ไหมคะเนี่ย เห็นไฟดา พี่น้องจ๋านี่แหละเห็นไหม ยายเพ็ญขออนุญาตแล้วยายเพ็ญต้องนั่นมือพอยายเพ็ญแต่งหน้ามาเร็วสิไปพบช่องโหระพาชาแนลเองวันนี้นะยื้อไม่ทับเดี๋ยวเข้าไม่ทับอืมนะครับพี่น้องเนี่ยชุ่มดีเจนพี่น้องเป๊ะเลยค่ะสูตรนี้ นี่ ถ้าใครอยากทำหลายก็เพิ่มตามสูตรนะคะแต่ถ้าเกิดทำทำน้อยอย่างยายเพ็ญก็แค่นี้พอเพราะยายเพ็ญถ้าทำอะไรยายเพ็ญทำน้อยเนาะเรานวดให้มันหมดนะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อคิ้วกระดกคิ้วโกง คิ้วเซ็กซี่แก้หางตาตกดาอย่าลืมนะคะซิปหนักหนึ่งซิป ทำทุกวันทุกวันพี่น้องคิ้วโกงจริงเด้ อืมนั่นแหละบอกแล้วบอกอีกนะคะขอโทษทีค่ะแต่ก็อยากให้ทำนะเวลาเวลานวดหนานวดครีมอะไรก็ช่างพี่น้องทุกครั้งเลยนะ เอานะพี่น้องดูแบบนี้ ชุ่มดี นะคะ พี่น้องจ๋าอย่างงั้นก็วันนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็ลองไปทำสูตรนี้ดูดูนะคะ ถ้าเกิดยังไงเผื่อจะถูกกับผิวใครบางคนเนาะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็อยู่ที่ผิวพรรณคนอีกเลยเนาะอันนี้พูดตรงๆนะคะยายเพ็ญก็ไม่ใช่ว่าอู้ต้องได้เป็นผู้รู้ผู้ ผู้อะไรนะผู้ เก่งเลิศเลอประเสริฐศรีมาจากไหน ก็สรรหามาทำแต่ว่ารู้แต่ละตัวก็ไม่ใช่สารที่อันตรายถูกไหมคะ อันนี้ยายเพ็ญขอพูดจากใจจริงแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็ผ่านการโอโยอะไรมาหมดแล้ว ของต่างประเทศทั้งนั้นเลยอันนี้ของคนไทยก็เก่งค่ะโทษทีนะคะไม่ใช่ว่าอยู่เมืองนอกจะว่าของต่างประเทศดีอย่างเดียวคนไทยเก่งหมดค่ะคนไทยเก่งคนไทยมีหัวคนไทยเก่งหมดทุกประเทศขอใช้คำพูดนี้เนาะเพราะว่าคนแต่ละคนนะเขาก็ทำมาเขาเขาก็เก่งอ่ะอันดับแรกคือเขามีหัวนะเขาฉลาดอืมนั่นแหละเก่งทุกประเทศค่ะ ประเทศไหนก็เก่งหมดอืมนั่นแหละก็ยายเพ็ญขอพูดคำว่าอืม เป็นของซุกเนาะเพราะยายเพ็ญไม่ได้เอาของสดมาเนาะอืมสูตรยายเพ็ญก็มีของซุกดาของดิบดาอะไรอย่างงี้นะดิบกับซุกผสมกันเบิ่งหรือว่าซุกกับซุกผสมกันวันนี้เฉพาะของซุกถูกไหมคะ อาจารย์พี่น้องจ๋าถ้าเกิดยังไงก็พี่น้องลองไปทำดูนะคะขอบคุณมากที่เขามาดูยายเพ็ญแล้วก็ให้ความสำคัญ แล้วก็เขียนมาทักทายกันดีมากเลยค่ะขอบคุณคำชมทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณนะคะถ้าเกิดพูด พูดผิดพูดถูกเหมือนเดิมค่ะขอโทษขออภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าแพ้ก็เอาไว้คลิปหน้าคอยดูกันถ้ามีพื้นก็อย่าใช่นะคะ นะคะงั้นก็ขอบคุณนะคะวันนี้วันศุกร์ค่ะเราเองเจอกันอาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์ยายเพ็ญขอหยุดนะคะเจอกันนะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะขอให้มีความสุขทุกๆวันค่ะสวัสดีค่ะ